วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เพชรพิงค์ยังอยู่ที่เชียงใหม่กับซัมเมอร์คนลองทายดูซิว่าวันนี้เพชรพิงค์จะพาซัมเมอร์ไปเที่ยวไหนก่อนที่จะไปเที่ยวเราต้องไปเจอกับดาว
ทุก แต่
TikTok สี่ล้าน sub ซะก่อน
โอ้ ยโอ้ยออกรถเว้ยโอ้ยโอ้ย
ยังยังยังไม่ได้ออกค่ะน้องมามาฝึกขับเฉยๆ
อะ อ๋อเหรอ
เออลูกค้าจ้างได้นะคะ ตอนนี้จะได้หาเงินผ่อนรถนะคะ
ล่าสุดเอาสปอนแล้วกู
ใช่แล้วทุกคนเรามีนัดเจอกับเจเม็ดพลอยนางมีแผนว่าจะออกรถซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้วนี่แหละทุกคนเชื่อป้าว่านี่เป็นครั้งแรกของการขับรถของลามาเลยเล่นซะใจหายใจคว่ำอยู่เด้แต่ปัจจุบันตอนนี้ลามาก็คือขับรถเก่งแล้วนะทุกคนอย่างเกิดขึ้นไว
คือนาง แหละ ก็ แต่ ทุกอย่าง
เฮ้ยล่าสุดพี่เพชรพลอยจะเป็นหนี้แล้วทุกคนว้าวุ่นแล้วทีนี้
มาก
ไม่เอาดีไหม
ต้องไปขายไต
ฮะไม่เอาแล้วไหม
ไม่ได้ไม่เป็นหนี้ก็ไม่รู้จะเติบโตสักทีเราจะต้องมีหนี้ซะก่อนโอ้โห ไม่เป็นไรนะเจ๊เดี๋ยวหนูลักพาตัวใครบางคนแถวนี้ไปขายไตดีกว่า
และแน่นอนว่าใครบางคนที่ว่านั่นก็คือ <laughs> ซัมเมอร์เตรียมตัวไว้ได้เลยเพราะว่าวันนี้เพชรพิงค์จะพาซัมเมอร์เข้าป่าใครอยากดูต่อเม้นต์มาเลยพิมพ์คำว่าต่อขึ้นมาเยอะๆสิบเม้นต์เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เห็นเพชรพิงค์พาซัมเมอร์เข้าป่าแน่นอน
ถึง